สวัสดีค่ะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันนี้พบกับเซลรุ่งอีซูซุปากช่องนะคะ และวันนี้ค่ะเซลรุ่งจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูรถคันนี้ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวตอนเดียวนะคะ เครื่อง 3,000 ใส่ตู้ทึบสูง 2.1 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าลูกค้าตกแต่งออปชันอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่เลยก็จะเป็นโฉมด้านหน้าของรถ Isuzu ปี 2024 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตอนเดียวเครื่อง 3,000 นะคะ สีเทาแลมโบค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนการบรรทุกด้านล่าง ตัวนี้แม็กหน้าจะเป็นแม็กขอบ 18 เป็น RE 30 ขนาดยางก็จะอยู่ที่ 235 50 น็อตล้อลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ส่วนดิสเบรกตัวนี้ก็เลือกเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกได้เลือกสีได้นะคะ แล้วก็โหลดด้านหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ใส่สตัดโหลดหน้ามาพร้อมเลย ในส่วนของตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ทึบขนาด 2.1 เมตร ก็เอาไปบรรทุกข้าวนะคะ ลูกค้ารายนี้น้ำหนักบรรทุกก็อยู่ที่ 5 ตันค่ะ ในส่วนของการบรรทุกนะคะ ตัวนี้ก็จะดามกระบะเรียบร้อยทั้งข้างบนข้างล่างอย่างหนาเลย แล้วก็ตัว ช่วงล่างของการบรรทุกข้างหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะใส่เป็น ล้อบรรทุกเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นของ TCPY นะคะ เนี่ยค่ะมันกลับหัวนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเพลาลอยนะคะ เป็นของ TCPY เหมือนกัน ตัวล้อกระทะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นลูกค้าใส่ น่าจะเป็นสีใหม่ค่ะ ในส่วนของยางบรรทุกก็จะเป็นยางมิชลินค่ะ ขนาดยาง 225/75 R15 นะคะ แล้วก็โหลดด้านหลังมาเรียบร้อยค่ะ เรามาดูช่วงล่างด้านท้ายกันนิดนึง ช่วงล่างของรถตัวนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะเสริมแหนบขนาด 20 มิลนะคะ ข้างละ 5 แผ่น นี่เลยค่ะ แล้วก็โช้คก็จะเป็นโช้คไขว้เลือกสีเป็นสีน้ำเงิน สีลูกค้าเลือกได้นะคะว่าชอบเป็นสีอะไรเนาะ แล้วก็ตัว ด้านท้าย ตัวนี้ฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบ เปิดออกสองข้างนะคะ แล้วก็จะมีไฟด้านบน ไฟตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในตู้กันนิดนึง นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดสองฝั่ง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นภายในตู้ ทึบคันนี้นะคะ ก็จะบุด้วยไม้อัด นี่ค่ะ ไม้อัด เรียบร้อยมากนะคะ แล้วก็ภายในก็กว้างขวางมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเพลาลอยของเดิมนะคะ เราคืนให้ลูกค้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เดิมค่ะ คืนให้ไปนะคะ โอเค เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนิดนึง ตัวภายในรถนะคะ นี่ เปิดออกมานะคะ ก็จะด้านข้างบุด้วยผ้า เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับเลนด้านในของกระจกนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา นี่ ในส่วนของกุญแจค่ะ กุญแจจะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ แบบเสียบมีให้2ดอกนะคะ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ แล้วก็จอขนาด 8 นิ้วค่ะ มีระบบแอร์ ระบบเกียร์มีให้ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ กว้างค่ะ นั่งสบาย นี่เลย อันนี้ก็จะเป็น รูปทรงของรถนะคะ แต่งเสร็จสรรพแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกสเปคมาได้นะคะ ชอบสเปคแบบไหนการบรรทุกแบบไหนก็แจ้งเซลล์รุ่งมาได้นะคะ ตัวนี้นะคะเซลล์รุ่งจัดโปรให้อยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ วางเงิน 19,000 บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ แล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้าที่มีรถ Isuzu หรือว่ามีครอบครัว Isuzu ยกตระกูลเลยนะคะ รับส่วนลดเพิ่มไปเลย 10,000 บาทค่ะ แล้วก็รวมถึงอาชีพเกษตรกรข้าราชการนะคะ ตัวนี้ก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 10,000 บาท และก็ถ้าหากว่าเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน ตัวนี้ก็จะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มไปอีก 30,000 บาทเลยค่ะ รับส่วนลดจุกๆเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วนะคะ โอเค แล้วก็ยิ่งลูกค้าประวัติดีนะคะ มาคุยกันค่ะ อนุมัติง่าย นะคะ สนใจติดต่อเซลล์รุ่งได้นะคะ ที่เบอร์ 0807311131 นะคะ หรือสอบถามเข้ามาหาเซลล์รุ่งอีซูซุปากช่องนะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ